เรื่องราวของครอบครัวมาเฟีย ที่ต้องทิ้งอดีตอันดำมืด อพยพย้ายถิ่นฐานไปยังฝรั่งเศส ภายใต้โปรแกรมพิทักษ์พยานของเจ้าหน้าที่ FBI แต่หลาย ๆ อย่างมันดูติดขัดไปหมด พวกเขาจึงจัดการปัญหาโดยวิธีถนัดของครอบครัว จนทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายในที่สุด สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง TheFamily พันธุ์แสบยกตระกูล เป็นหนังในปี 2013 ก่อนจะไปรับชมผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ตัวหนังเริ่มต้นที่ครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย พ่อ แม่ ลูกสาวและลูกชาย ที่กำลังล้อมวงทานอาหาร จู่ๆเสียงกริ่งก็ดังขึ้น เมื่อผู้เป็นพ่อเดินไปเปิดประตู ก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นทำให้เขากระเด็นกลับไปที่เดิม และมาเฟียนักฆ่าก็เดินเข้ามา สังหารทุกคนจนหมด พร้อมทั้งตัดนิ้วของผู้เป็นพ่อนำกลับไปด้วย ตัดภาพมาที่อีกครอบครัว ซึ่งมีสมาชิก 4 คนเท่ากับครอบครัวแรก ครอบครัวนี้ประกอบไปด้วยเฟสผู้เป็นพ่อ เมกกี้ผู้เป็นแม่ เบลลูกสาว และวอร์เรนลูกชาย ทั้ง 4กำลังเดินทางไปยังเมืองเล็กๆ อันแสนเงียบสงบที่นอร์มังดีในประเทศฝรั่งเศส พร้อมกับหมาอีกตัวหนึ่ง มาลาวิตา เมื่อใกล้ถึงวอร์เรนก็บ่นขึ้นว่าเราเดินทางมา 11 ชั่วโมงแล้ว ในที่สุดก็ถึงสักที แถมในรถคันนี้ยังมีกลิ่นเหม็นคลุ้งไปหมด เบลยังพูดขึ้นว่าอาจจะเป็นกลิ่นหมาก็ได้ เฟสผู้เป็นพ่อก็บอกว่าน่าจะใช่ คงเป็นกลิ่นของหมานั่นแหละ แม็กกี้ได้ถามกับเฟสว่าจะให้เธอไปช่วยยกกระเป๋าไหม แต่เฟสก็ปฏิเสธ และบอกให้เธอพาลูกๆไปนอนเพราะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนในเช้า หลังจากนั้นเฟสก็ไปที่รถของเขา และลากศพชายคนหนึ่งออกมาจากท้ายรถ เพื่อนำไปฝังไว้หลังบ้าน และนี่ก็คือสาเหตุที่แท้จริงของกลิ่นเหม็นตลบอบอวนในรถตลอดการเดินทาง แต่เฟสก็ต้องโทษใส่หมา เพราะเขาไม่อยากให้ทุกคนรู้เรื่องนี้ ในวันรุ่งขึ้น ลูกๆก็ไปโรงเรียนตามปกติ แม็กกี้จึงออกไปสำรวจรอบๆเมือง แต่เฟสถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกนอกบริเวณรั้วบ้าน จนกว่าหัวหน้า FBI จะมาถึง และยังมี FBI คนอื่นๆ คอยจับตาดูพวกเขาอยู่ตลอดเวลาจากในบ้านฝั่งตรงข้าม ทั้งหมดต้องใช้ชื่อปลอม และบอกกับคนอื่นๆว่า พวกเขานั้นย้ายมาจากประเทศอเมริกา วันแรกของการมาเรียน วอร์เรนได้ถูกพวกนักเรียนเกเรรีดไถ แต่วอร์เรนก็ไม่ได้กลัวพวกมันเลย เขาต่อปากต่อคำกับพวกมัน พร้อมทั้งเรียกพวกมันว่าไอ้ควาย พวกมันจึงพาตัววอร์เรนไปรุมกระทืบในห้องน้ำจนน่วมไปทั้งตัว ทางด้านแม็กกี้ที่กำลังเลือกซื้ออาหารอยู่ในร้านค้าแห่งหนึ่ง เธอถามหาเนยถั่วจากเจ้าของร้าน เขาตอบเธอว่าไม่มีและทำสีหน้าไม่พอใจ เมื่อแม็กกี้เดินไปเลือกของอย่างอื่น เธอก็ถูกพวกเขานินทา ก็เพราะกินของอย่างนั้นไง คนอเมริกันเลยอ้วน เนยถั่วมันเหมาะสำหรับให้ลิงกินเท่านั้น พวกนี้ชอบวางมาดเหมือนเป็นเจ้าของที่นี่ แม็กกี้ได้ยินที่พวกเขาพูดทั้งหมด เธอจึงเดินไปหยิบถังแก๊สมาโยนไว้ในกองไม้ และใช้น้ำมันราดลงไป พร้อมทั้งจุดไฟทิ้งเอาไว้ เมื่อเธอจ่ายเงินและเดินออกจากร้านได้เพียงครู่เดียว ถังแก๊สก็เกิดการระเบิดขึ้น แม็กกี้ก็ขับรถออกไปแบบชิวๆด้วยความสะใจ เธอขับรถไปยังโบสถ์ที่อยู่ไกลออกไป และได้พบกับบาทหลวง ที่กล่าวต้อนรับเธอที่นี่เป็นอย่างดี ตัดภาพมาที่โรงเรียนตอนพักเที่ยง เบลและวอร์เรนกำลังกินอาหารกลางวันด้วยกัน วอร์เรนเล่าเรื่องของนักเรียนทุกคนที่เขาสังเกต พร้อมทั้งบอกว่าเขามีวิธีเอาคืน พวกนักเรียนเกเรที่ซ้อมเขาแล้ว ทางด้านเฟสผู้เป็นพ่อ เขาใช้เวลาว่างที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือ กับการค้นรื้อข้าวของ จนไปพบกับเครื่องพิมพ์ดีเครื่องหนึ่ง เขาตัดสินใจพิมพ์เรื่องราวชีวประวัติของเขาลงไป ตระกูลของเฟสเป็นมาเฟียมาหลายชั่วอายุคน กิจการมาเฟียของเขาถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงเฟส และเขาก็รับมันมาด้วยความเต็มใจ เมื่อเฟสพิมพ์ไปได้สักพักใหญ่เขาก็ออกไปสูบบุหรี่ และได้เจอกับชายแก่ข้างบ้านที่มาชวนเขาพูดคุย เฟสจึงต้องโกหกไปว่าก็เป็นนักเขียนมาจากอเมริกากำลังเขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางทหาร ก่อนเลิกเรียนวันนั้นวอร์เรนได้เริ่มแผนของเขา ด้วยการตีสนิทกับเพื่อนนักเรียนที่พวกหัวโจกต้องขอความช่วยเหลือ เพื่อนคนนี้เป็นนักสะสมการ์ดนักกีฬา ซึ่งตอนนี้ขาดแค่เพียงใบเดียวเท่านั้น ถ้าวอร์เรนหามาให้เขาได้ เขาจะยอมทำทุกอย่างให้เลยล่ะครับ ทางด้านเบลที่กำลังเดินกลับบ้าน เธอโดนนักเรียนอีกกลุ่มตามจีบ และพยายามชวนเธอขึ้นรถ โดยอ้างว่าจะไปส่งเธอที่บ้าน บวกกับว่าตอนนั้นเบลเดินเลยถนนเส้นที่จะกลับบ้าน เธอจึงต้องยอมขึ้นรถกับพวกมัน แต่พวกมันกลับพาเธอไปยังสวนสาธารณะ และคิดจะลวนลามเธอ เบลจึงเดินไปหยิบไม้เทนนิสฟาดใส่ตัวหัวหน้าแบบไม่ยั้ง จนไม้เทนนิสหักคามือ และเธอก็ขับรถของพวกมันกลับบ้านไป เมื่อทุกคนกลับถึงบ้าน เฟสก็ถามว่าวันนี้ฆ่าใครสักคนหรือยัง ทั้งสามตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าแค่เกือบ ตัดภาพมาที่เรือนจำแห่งหนึ่งในนิวยอร์ก เจ้าหน้าที่ได้นำน้ำแข็งถังหนึ่งมาให้กับนักโทษ ในนั้นมีนิ้วมือใส่มาด้วย ใช่แล้วครับ นิ้วของชายต้นเรื่องที่ถูกตัดโดยมาเฟียนักฆ่านั่นเอง นักโทษคนนี้ก็คือดอน เป็นมาเฟียเช่นเดียวกัน นิ้วมือนั้นไม่ใช่ของคนที่พวกเขาตามหา มาเฟียนักฆ่าจึงต้องตามหาคนอื่นๆต่อไป ซึ่งคนที่พวกเขากำลังตามหาอยู่นั้นก็คือครอบครัวของเฟสนั่นเอง ในเย็นวันนั้น สแตน หัวหน้า FBI ที่คอยดูแลครอบครัวนี้ มาหาพวกเขาเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย และบอกให้เฟสพยายามปรับตัวให้เข้ากับคนในเมือง อย่าสร้างปัญหา เพราะสแตนขี้เกียจหาที่อยู่ใหม่ให้พวกเขาทุกๆ 90 วันอีกแล้ว ในคืนนั้นเฟสฝันถึงงานเลี้ยงในลานหน้าบ้านที่บรุกลิน แขกเหรื่อในงานล้วนแต่เป็นมาเฟีย มีทั้งมาเฟียนักฆ่า ดอนก็อยู่ในงานนั้นด้วย ทุกคนเล็งปืนมาที่เฟสทำให้เขาตกใจตื่นจากฝันร้าย เช้าวันรุ่งขึ้นเฟสก็ยังเขียนเรื่องราวของเขาไปเรื่อยๆ มันทำให้แม็กกี้ไม่พอใจ เพราะอาจทำให้ครอบครัวเดือดร้อนอีกครั้ง แต่เรื่องที่สำคัญกว่านั้นก็คือ น้ำประปาในบ้านตอนนี้ขุ่นเป็นสีโคลน แม็กกี้จึงให้เฟสจัดการ เพราะเธอโทรไปตามช่างหลายครั้งแล้ว แต่ไม่มีใครมาเลย ส่วนแม็กกี้นั้นจะไปยังฝั่งตรงข้าม เพื่อไปพูดคุยกับ FBI ที่มาคอยดูแลพวกเขา ทางด้านโรงเรียนวอร์เรนนำการ์ดนักกีฬาที่โดนครูยึดไป พร้อมกับการ์ดที่เจ้าแว่นยังขาดอยู่มาให้กับเขา โดยแลกกับการบ้านเลข จากนั้นก็นำการบ้านเลขไปให้กับเจ้าอ้วน และให้เจ้าอ้วนสัญญาว่าจะช่วยเขาตอนที่เขาต้องการ วอร์เรนยังช่วยปลอมสมุดพกให้กับนักเรียนที่ครองตลาดบุหรี่ในโรงเรียน โดยแลกกับการแบ่งตลาดกัน 50-50 และเขายังขโมยยาโดปจากห้องพยาบาลมาขายให้คนอื่นๆสร้างพันธมิตรไปเรื่อยๆ ไว้สำหรับคอยช่วยเหลือเขาเวลาที่เขาต้องการ ฝั่งเบลมีคนขโมยกล่องดินสอสีชมพูของเธอ เมื่อเธอสืบรู้ตัวคนทำเธอก็ซัดหน้าหล่อนอย่างไม่ยั้งมือถึงกับสลบไป เวลาต่อมาช่างประปาก็มาถึงที่บ้าน ซึ่งช้ากว่าที่รับปากไว้มาก แต่เมื่อมาถึงยังพูดกวนตีนเฟรด บอกว่าสำหรับที่นี่การมาช้ายังดีกว่าไม่มา และให้เฟรดไปพูดคุยกับนายกเทศมนตรีด้วยตัวเอง ช่างประปายังพูดกวนตีนเฟรดซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อเขาถามเฟรดว่าหน้าตาอย่างนี้คุณทำงานอะไรหรอ เฟรดจึงบอกว่าเดี๋ยวแสดงให้ดู แม็กกี้ก็ส่องกล้องมาจากบ้านของ FBI และเห็นว่าเฟรดแบกร่างของช่างประปาขึ้นรถและขับออกไป จึงรู้ว่าเฟรดคงจะใช้วิธีรุนแรงกับช่างประปาจนเป็นเรื่องอีกแน่นอน ด้านโรงเรียนเบลแอบปิ๊งเฮนรี่นักศึกษาที่มาสอนเลขแทนคุณครูชั่วคราว เธอเข้าไปหาเฮนรี่และตีเนียนมาขอติวส่วนตัวกับเขา ในช่วงที่คุยกันนั้นเบลก็พยายามจะจีบเฮนรี่อยู่ตลอดเวลา ทั้งฝั่งวอร์เรนได้ให้เจ้าแว่นนัดพวกหัวโจกออกมา วอร์เรนใช้ไม้กอล์ฟหวดเข้าไปที่หน้าพวกมันอย่างจัง และให้พันธมิตรมารุมกระทืบพวกมันจนไม่กล้ามายุ่งกับวอร์เรนอีกต่อไป กลับมาที่เฟสที่ขับรถออกมาจากบ้านเขาพาช่างประปาไปหาหมอ และบอกกับหมอว่าช่างตกจากบันได แต่เมื่อผลเอ็กซเรย์ออกมาหมอก็แปลกใจ อาการทำไมหนักขนาดนี้ เฟสก็บอกว่าคุณถามผม และผมจะไปถามใครล่ะครับ ผมเป็นแค่นักเขียนเท่านั้น แต่ตัวหนังก็ตัดให้เราเห็นว่าเฟสได้ใช้ไม้เบสบอลฟาดเข้าไปที่ช่างประปาไม่ยั้งจนไม้เบสบอลหักคามือ และยังบอกอีกว่ารอเดี๋ยวนะ แล้วเฟสก็เดินไปหยิบค้อนเหล็กมาทุบซ้ำเข้าไปอีกจนหนำใจ ในเวลาเดียวกันมาเฟียนักฆ่าก็ปลอมตัวเป็น FBI ไปตามหาเฟสที่บ้านของครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวของศพที่อยู่ท้ายรถตอนต้นเรื่องนั่นเอง ถามไปถามมา มาเฟียนักฆ่าก็ฆ่าพวกเขายกครอบครัว โดยไม่ได้เบาะแสอะไรเลย รู้แค่ว่าตอนนี้เฟสไว้หนวดไว้เคราเท่านั้นเอง ในวันถัดมาพวกเขาก็จัดปาร์ตี้ขึ้น พร้อมทั้งชวนเพื่อนบ้านทั้งหลาย เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรี แม็กกี้เข้าไปกระซิบกับเพื่อนบ้านมือไวว่า ถ้าไม่วางเครื่องเงินไว้ที่เดิม ฉันจะหักแขนทั้งสองข้างของคุณซะ แล้วให้เบลไปบอกเฟส ว่าถ้าไม่มาจุดเตาบาร์บีคิวใน 5 นาที เธอจะเผาบ้านหลังนี้ซะด้วย เมื่อเฟสออกมาจุดเตา พวกเพื่อนบ้านทั้งหลายก็พากันพูดข่มเฟส ถ่านไม่ดีบ้าง ต้องทำอย่างนั้นบ้าง ต้องทำอย่างนี้บ้าง คุณจุดช้าไป ไฟไม่มีทางติดแน่นอน แล้วพวกเขาก็พากันหัวเราะ ทันใดนั้นเฟสก็จัดการกับทุกคน เขากดหน้าพวกมันลงไปที่เตา จุดไฟเผาพวกมัน เอาถ่านร้อนๆยัดเข้าไปในปาก แต่ทั้งหมดก็เป็นแค่ความคิดเท่านั้น สแตนที่เพิ่งมาถึงก็มาทักทายและหยุดความคิดที่วุ่นวายของเฟสได้พอดี ทั้งสองได้ออกมาคุยกันเป็นการส่วนตัว เราจึงได้รู้ว่าเฟสได้ให้ข้อมูลของญาติตัวเองกับเจ้าหน้าที่ทำให้ตระกูลของเฟสโดนเจ้าหน้าที่ตามจับไปเกือบหมด พวกที่ตามล่าเฟสอยู่นั้นก็คือพวกมาเฟียที่เคยร่วมก๊วนกันมาก่อนนั่นเอง วันนี้เบลก็ได้ชวนเฮนรี่มางานปาร์ตี้เช่นเดียวกัน แต่จนงานเลิกเขาก็ไม่โผล่มา แต่เบลก็ไม่ละความพยายาม ทุกครั้งที่เธอติวเลขกับเฮนรี่ เธอก็จะพูดจีบเฮนรี่อยู่เสมอ แต่ครั้งนี้เฮนรี่บอกกับเธอว่าอาทิตย์หน้าเขาจะไปสอบ ถ้าสอบผ่านก็จะไปหางานทำที่ปารีสและจะไม่กลับมาที่นี่อีก ในวันต่อมาเฟร็ดไปพบกับนายกเทศมนตรี แต่นายกก็ตอบบ่ายเบี่ยง และบอกกับเฟร็ดว่า เป็นคนต่างถิ่นที่เพิ่งมา ปล่อยให้คนพื้นที่เขาจัดการเองเถอะ อาจจะช้า แต่สักวันมันก็จะสำเร็จ เฟร็ดก็ปี๊ดแตกเลยครับ เขาจัดการกับนายกด้วยวิธีที่รุนแรง แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้น ถ้าเป็นแต่ก่อนคงไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความคิดแน่นอน หลังจากนั้นเฟร็ดก็ไปที่โรงบำบัดน้ำเสีย และได้ความว่าโรงงานปุ๋ยเคมีเป็นต้นเหตุของน้ำเสีย ทางด้านแม็กกี้ เธอมาที่โบสถ์อีกครั้งเพื่อสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้า เรื่องครอบครัวของเธอ บาทหลวงก็เข้ามาเจอเธอพอดี จึงชวนให้เธอมาสารภาพบาป และรับประกันว่าเรื่องทุกอย่างจะเป็นความลับ ตัดภาพมาที่โรงเรียนอีกครั้ง วอร์เรนโดนคุณครูทวงการบ้าน เรื่องสั้นภาษาอังกฤษ เรื่องเล่นคำ แต่วอร์เรนไม่ได้ทำมา เขาเลยนึกไปถึงตอนเด็กที่มาเฟียดอนเคยพูดกัน ถ้าก็อดโดนอฟสำหรับนายก็ดีนะสำหรับฉัน และแล้วข้อความนี้มันก็ได้ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ของโรงเรียน แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ผู้ปกครองคนหนึ่งได้อ่านหนังสือพิมพ์และนำมันขึ้นเครื่องบินไป มันถูกทิ้งไว้และนำไปที่แยกขยะ มันถูกใช้ห่อขวดกาแฟส่งไปให้ดอนในคุก และเมื่อดอนเห็นสำนวนนี้จึงรู้ทันทีว่าครอบครัวของเฟสต้องอยู่ที่ที่หนังสือพิมพ์เล่มนี้ถูกตีพิมพ์แน่นอน ทางด้านเฟสก็มาพบเจ้าของโรงงานปุ๋ยเคมี เมื่อเฟสบอกว่าไม่อยากได้น้ำขุ่นอีกอยากได้น้ำใสๆ เจ้าของโรงงานกลับตอบกวนตีนเขา ก็ซื้อน้ำขวดสิ เท่านั้นเลยครับ เฟสผูกขาเจ้าของโรงงานกับรถแล้วลากไปกับถนน จนเป็นแผลเหวอะหวะไปทั้งตัว เขาจึงยอมบอกว่า สาเหตุมันเกิดจากกังหันที่แทงข้างๆแทงหมายเลข5มันหยุดหมุน เมื่อเฟสได้ยินดังนั้นก็พอใจและยอมปล่อยเขาไป ในวันนี้หลังเลิกเรียนเบลก็มาหาเฮนรี่ เธอยอมมอบร่างกายให้กับเขา เพื่อหวังว่าเมื่อเขาไปยังปารีสเขาจะกลับมาหาเธออีกครั้ง ค่ำวันนั้นในขณะที่ทุกคนกำลังทานอาหารกันอยู่ ก็ได้มีโทรศัพท์จากครูภาษาอังกฤษที่มาในงานปาร์ตี้วันก่อน โทรมาเชิญเฟรดให้ไปร่วมงานอภิปรายที่ชมรมภาพยนตร์ เฟรดจึงตอบไปว่าขอคิดดูก่อน เมื่อสแตนรู้เข้าจึงรีบมาหาเฟรดและสั่งห้ามเฟรดไม่ให้ไปงานทันที แต่เฟรดก็ยืนยันโดยอ้างว่าเขาต้องทิ้งอดีตทำตัวเป็นคนใหม่ นี่เป็นโอกาสดีที่จะเข้ากับสังคมได้ และเขาต้องการให้สแตนไปงานอภิปรายกับเขาด้วย ทางด้านมาเฟียดอนเมื่อรู้ที่อยู่ของเฟรดก็สั่งพวกลูกน้องให้จัดการกับครอบครัวของเฟรดทันที ในเวลาเดียวกันการใช้ชีวิตเยี่ยงมาเฟียในโรงเรียนของวอร์เรนก็ถึงหูคุณครูอีกหลายท่าน จนต้องเรียกวอร์เรนเข้าพบ แต่วอร์เรนก็ตอบสั้นๆเพียงว่าผมต้องการทนาย ส่วนเฟรดก็แอบออกจากบ้านอีกครั้งเพื่อไปวางระเบิดเวลาไว้ที่แท้งน้ำเจ้าปัญหา เป็นเวลาเดียวกันกับเบลที่ได้รับโทรศัพท์จากเฮนรี่ ที่โทรมาบอกปฏิเสธเยื่อใยจากเธอ โดยอ้างว่าบ้านเขาจนและเขายังไม่พร้อม ทำให้เธอเสียใจและร้องไห้ เมกกี้เองก็ถูกไล่ออกจากโบสถ์โดยบาทหลวงที่เธอสารภาพบาปด้วยและเล่าชีวิตของครอบครัวให้เขาฟัง บาทหลวงบอกว่าครอบครัวของเธอเป็นปีศาจกลับชาติมาเกิด รับใช้ซาตานไม่จบไม่สิ้น ทำให้เมกกี้รู้สึกผิดหวังเช่นกัน กลับมาที่เฟสกับสแตนที่ชมรมภาพยนตร์ในตอนแรก หนังที่จะฉายเป็นหนังสงคราม แต่เกิดการผิดพลาด มีการส่งหนังมาผิด กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับมาเฟีย สแตนพยายามจะพาเฟสกลับออกไป แต่เฟสก็บอกว่ามันจะยิ่งมีพิรุธ พวกเขาจึงต้องอยู่ต่อ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทำให้วอร์เรนตัดสินใจออกจากบ้าน เพราะไม่อยากให้ครอบครัวมีปัญหากับ FBI แต่เมื่อเขานั่งอยู่ที่สถานีรถไฟ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พวกนักฆ่ามาเฟียทยอยกันเดินลงมาจากรถไฟ ทำเอาวอร์เรนถึงกับตะลึง จนน้ำตาไหลเพราะความหวาดกลัว เมื่อพวกนักฆ่านั่งรถออกไปจากที่นั่น วอร์เรนก็รีบโทรศัพท์ไปบอกกับที่บ้าน แต่ก็ไม่มีใครรับสาย ทางด้านเฟสกำลังขึ้นอภิปราย และดูเหมือนเขาจะเล่าเรื่องของมาเฟียออกมาจนหมดเปลือก คนในชมรมก็กำลังสนุกสนาน และเข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดที่เฟสเล่าเป็นแค่ภาพยนตร์เท่านั้น แต่สแตนไม่คิดเช่นนั้น มันคือหายนะ สแตนโทรบอกให้ FBI เตรียมตัวเพื่อใช้แผนฉุกเฉิน ส่วนเบลเธอขอยืมโทรศัพท์จากเพื่อน แต่เพื่อนไม่ให้ ฟาดสิครับเต็มๆหน้าไปเลย แล้วเธอก็ขึ้นไปโทรศัพท์หาเฮนรี่บนดาดฟ้า บอกเฮนรี่ว่าเธอจะไปอยู่ด้วย ก่อนที่เธอจะฆ่าตัวตาย แต่เมื่อเธอก้มลงไปมอง เธอก็เห็นแก๊งมาเฟีย เธอจึงเปลี่ยนใจและรีบกลับไปบ้านในทันที พวกนักฆ่าจัดการกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิง และตำรวจที่สถานีทั้งหมด จากนั้นพวกมันก็มาวางแผนกันที่ร้านแห่งหนึ่ง และกำลังจะไปที่บ้านของเฟส ฝั่งแม็กกี้กลับมาถึงบ้านก็ไม่เจอใครที่บ้านเลยครับ เธอก็มาตามหาทุกคนที่บ้านของ FBI จึงรู้ว่าเกิดเหตุขึ้นบางอย่าง สแตนก็รีบพาเฟสกลับมาที่บ้าน แต่ระหว่างทางก็ได้เกิดเสียงระเบิดขึ้น เป็นเสียงของแทงน้ำที่เฟสไปวางระเบิดไว้นั่นเอง สแตนจึงรีบโทรหาตำรวจแต่ไม่มีใครรับสาย เมื่อส่งเฟสเสร็จเขาจึงรีบไปที่สถานีตำรวจทันที แม็กกี้ก็ขอตัวกลับบ้านไปเก็บข้าวของและตามหาลูกๆ แต่เมื่อเธอออกไปกลับเจอแต่พวกนักฆ่าเดินอยู่เต็มไปหมด เธอตกใจมากจึงรีบกลับไปยังบ้านพักของ FBI ฝั่งสแตนที่ไปถึงสถานีตำรวจและเห็นเหตุการณ์ จึงรีบโทรมาบอก FBI ว่ามันเป็นแผนล้างบางให้รีบพาทุกคนออกมา ในขณะที่เฟสกำลังปลื้มปริ่มกับน้ำก๊อกที่กำลังใสขึ้น พวกนักฆ่าก็ยิงจรวดบึ้มบ้านของเขาทันที แต่เฟสก็ยังรอดมาได้ เขาหลบมายังบ้านพักของ FBI และเห็นว่านักฆ่าคนหนึ่งมาที่นี่ และสังหาร FBI ทั้งสองคนไปแล้ว เฟสกระโดดเข้าไปรัดคอของนักฆ่าและกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ แม็กกี้จึงรีบคลานไปหยิบมีดและแทงไปที่ตัวของนักฆ่าคนนั้นจนสิ้นใจ พวกนักฆ่าที่เหลือกำลังตรวจดูบ้านที่โดนระเบิด และกำลังจะฆ่าหมาของพวกเขา แต่เบลกับวอร์เรนก็แอบมาทางด้านหลังขโมยปืนที่รถของพวกมัน และยิงพวกมันจากทางด้านหลังโดยไม่ทันตั้งตัว ทั้งคู่ใช้ความได้เปรียบจัดการกับนักฆ่าจนเหลือแค่คนเดียว ก็คือลุงนักฆ่าต้นเรื่องนั่นเองนะครับ ในจังหวะที่มันจะยิงเบล กระสุนก็หมดพอดี มันจึงวิ่งไล่ฆ่าเบลไปตามถนน ในตอนนั้นก็มีรถคันหนึ่ง พุ่งเข้าชนมันจนตายไปอย่างโง่ๆทำให้เบลรอดมาได้ ชายที่ลงมาจากรถก็คือสแตนนั่นเอง ทุกอย่างก็คลี่คลายลง และพวกเขาทั้งหมดก็ต้องย้ายที่อยู่ใหม่อีกครั้ง เริ่มใช้ชื่อใหม่กับที่ใหม่ๆ แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 6.3 คะแนน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ